ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนักเรียนนะครับที่เข้ามาเรียนกันในวันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดกันในเรื่องของระบบสารสนเทศนะครับ หรือ Information System นั่นเองนะครับ ก็คือหลังจากที่เราได้เรียนเรื่องการประมวลผลข้อมูลมาแล้ว เราก็จะต้องมาเรียนเรื่องระบบสารสนเทศต่อนั่นเองนะครับ มาดูกันเลยว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ ระบบสารสนเทศเนี่ยหรือ Information System หรือเรียกย่อๆว่า IS นะครับ คือระบบนะครับระบบกับสารสนเทศมารวมกันนะครับ ทีนี้ คำว่าสารสนเทศเนี่ยหมายถึงข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลมาเรียบร้อยแล้ว พร้อมจะเอาไปใช้งานตามจุดวัตถุประสงค์ของเราและ ทีนี้นะครับเราจะมีคำว่าระบบเพิ่มขึ้นมาด้านหน้า มันก็คือระบบที่เราจะนำมาใช้งานเกี่ยวกับงานสารสนเทศนั่นเองนะครับ แล้วระบบสารสนเทศเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ 1 คือรวบรวมและตรวจสอบข้อมูลได้นะครับ 2. ประมวลผลข้อมูลได้ 3. ดูแลรักษาข้อมูลได้ ซึ่งการดูแลรักษาข้อมูลก็คือการจัดเก็บเอ่ยการทำสำเนาเอ่ยการปรับปรุงแก้ไขการอัปเดตต่างๆ ให้มันอยู่ในรูปแบบที่ทันสมัยก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งผู้ที่ทำงานในระบบสารสนเทศนี้ก็คือมนุษย์หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับ ปัจจุบันเนี้ยจะนิยมเป็นคอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลยนะครับ ปกติแล้ว ในสมัยก่อนนะครับ อาจจะมีมนุษย์เข้ามาทำงานเป็นหลักนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้เขาก็พยายามที่จะให้คอมพิวเตอร์ทำงานแทนมนุษย์นะครับ เพื่อลดข้อผิดพลาดอะไรต่างๆ นานาที่มนุษย์สามารถสร้างให้เกิดข้อผิดพลาดได้ แต่ในคอมพิวเตอร์มันจะมีในปริมาณน้อยกว่ามนุษย์นั่นเองนะครับ ทีนี้ต่อไป เมื่อทำความเข้าใจว่าระบบสารสนเทศคืออะไรแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราจะต้องมาเรียนรู้เรื่องว่าองค์ประกอบของระบบสารสนเทศเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันมีอยู่ 5 อย่างด้วยกัน 1. ฮาร์ดแวร์ 2. ซอฟต์แวร์ 3. ข้อมูลและสารสนเทศ 4. บุคลากร 5. กระบวนการทำงานนะครับ ข้อที่ 1 ข้อที่2เนี่ยเราอาจจะคุ้นๆหูบ้างแล้วแหละตั้งแต่เรียนกับครูมาเนี่ยซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์อะไรอย่างนี้นะครับข้อที่ 3 ก็คือข้อมูลและสารสนเทศ ซึ่งเราก็น่าจะรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไร อันที่ 4 บุคลากรก็คือบุคคลนั่นเอง 5 ก็คือกระบวนการทำงานมาดูข้อที่ 1 กันเลยว่า ฮาร์ดแวร์เนี่ยคืออะไรนะครับ ฮาร์ดแวร์เนี่ยคืออุปกรณ์หรือส่วนประกอบที่ประกอบกันเป็นคอมพิวเตอร์ขึ้นมาหนึ่งเครื่อง และอุปกรณ์อื่นๆต่างๆ ที่ใช้งานกับคอมพิวเตอร์นะครับ ตรงนี้ยกตัวอย่างเช่นเครื่องคอมพิวเตอร์เลยนะครับ 2 ก็คือเครื่องคิดเลขสมาร์ทโฟนเป็นต้นนะครับ ซึ่งไอ้ฮาร์ดแวร์ที่ว่าเนี่ยมันก็คือชิ้นส่วนอะไรต่างๆนานาของคอมพิวเตอร์ที่เราสามารถจับต้องมันได้นะครับ หลักๆเลย 1 เราสามารถจับต้องมันได้ เราเอามือไปจับมันได้ ในกรณีที่ไม่มีไฟแล้วนะเดี๋ยวมันจะดูดเอานะครับ ทีนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับไออุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เนี่ยมันจะอยู่ใกล้ตัวเราอยู่แล้วแหละเราอาจจะไม่ทราบว่ามันคือฮาร์ดแวร์นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับอันนี้ก็คืออันแรกนะครับก็คือจอภาพนั่นเองจอมอนิเตอร์หรือว่าจอภาพคอมพิวเตอร์นั่นแหละ อันนี้ก็คือเคสนะครับเคสเครื่องเคสของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับอันนี้ก็คือ power supply ก็คือตัวจ่ายไฟให้กับคอมพิวเตอร์นั่นเองพวกจ่ายไฟจากไฟบ้านเราแล้วก็มาแปลงค่าไฟลงให้มันเหมาะสมกับอุปกรณ์ที่อยู่ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราอันนี้ก็คือหน่วย GPU ก็คือหน่วยการ์ดจอนะครับตัวนี้ก็คือลำโพงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนอันนี้หูฟังอันนี้ก็คือ CPU อันนี้คือ motherboard หรือว่า mainboard นั่นเอง อันนี้ก็คือการ์ดเสียงครับ audio sound card นะครับอันนี้ก็คือUSB flash drive นะครับอันนี้ก็คือ RAM นะครับ ไอ้พวกภาพต่างๆที่ครูเอามาเนี่ยก็คือฮาร์ดแวร์ทั้งหมดเลยนะครับซึ่งไอ้ถามว่าไอ้ระบบสารสนเทศเนี่ยทำไมมันต้องมีฮาร์ดแวร์พวกนี้มันก็ต้องมีไงครับเพราะว่ามันจะต้องใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ในการทำงานใช่ไหมล่ะซึ่งไอ้พวกยิบย่อยที่ครูยกมาเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ มาต่อไป อันที่2ก็คือซอฟต์แวร์ครับซอฟต์แวร์หรือชุดคำสั่งหรือมีหรืออีกนะเรียกให้เข้าใจว่าโปรแกรม เราเรียกมันว่าโปรแกรมบางคนอาจจะเรียกว่าชุดคำสั่งบางคนอาจจะเรียกซอฟต์แวร์นะครับเรียกไม่เหมือนกันแต่อันเดียวกันนั่นแหละนะครับ มันก็คือโปรแกรมนะครับที่สั่งงานให้คอมพิวเตอร์เนี่ยสามารถทำงานในลักษณะที่เราต้องการได้บอกให้คำนวณเลขชุดนี้นะบอกให้หารเลขชุดนี้นะก็ว่ากันไปอยากให้มันทำอะไรก็สั่งให้มันทำนะครับภายใต้ขอบเขตความสามารถที่เครื่องคอมพิวเตอร์หรือโปรแกรมนั้นๆสามารถทำได้นะครับซอฟต์แวร์ก็คือโปรแกรมนะครับที่นักเขียนโปรแกรมหรืออาจจะเป็นเราก็ได้นะครับพยายามเขียนโปรแกรมสั่งงานให้มันทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งตามที่เราต้องการนั่นเองทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของมันด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าโอเคเขียนโปรแกรมให้คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ปีนต้นไม้อันนี้ก็คงจะไม่ใช่โอเคไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องพิจารณาถึงความสามารถที่มันจะทำได้ด้วยนะครับ ทีนี้ซอฟต์แวร์นะครับซอฟต์แวร์จะแบ่งเป็น2อย่างก็คือซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับในส่วนของซอฟต์แวร์ระบบ คือโปรแกรมที่ทำหน้าที่ติดต่อกับฮาร์ดแวร์นะครับกับผู้ใช้งานนะครับถามว่าติดต่อกันยังไงโอเคนะครับเรามีเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็ติดตั้งซอฟต์แวร์เข้าไปซึ่งก็คือซอฟต์แวร์ระบบที่เรากำลังพูดถึงนี่แหละถ้าเกิดว่าไม่มีซอฟต์แวร์ระบบตัวนี้คอมพิวเตอร์จะไม่สามารถทำงานได้นะครับเราจะต้องใช้ซอฟต์แวร์ระบบตัวนี้ติดตั้งเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์ซะก่อนนะครับแล้วไอ้ซอฟต์แวร์ที่ว่าเนี่ยหนึ่งแล้วครับมันจะไปควบคุมการทำงานต่างๆให้ฮาร์ดแวร์มันทำงานสมดุลกันจ่ายไฟเท่าไหร่ อุณหภูมิเท่านี้ควรปรับหมุนรอบพัดลมเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปมันเป็นส่วนที่คอมพิวเตอร์มันจะทำของมันเองนะครับซึ่งเราไม่เกี่ยวซอฟต์แวร์ระบบเนี่ยจะควบคุมการทำงานต่างๆของมัน ให้มันมีความเสถียรภาพให้มันสมดุลให้มันทำงานได้ให้เราสามารถใช้งานมันได้นั่นเองทีนี้ นอกจากมันจะสั่งงานให้คอมพิวเตอร์ทำงานได้แล้วเนี่ยมันยังเป็นส่วนที่ติดต่อกับผู้ใช้งานอย่างเราด้วย ผู้ใช้งานก็คือเราที่เป็นคนนี่แหละครับไปนั่งเล่นคอมพิวเตอร์เนี่ยไอ้โปรแกรมตัวเนี้ยมันก็จะมีนู่นนี่นั่นให้เราคลิกมีเมาส์ให้เราดูในจอว่าโอเคตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่นะอันนี้คือหน้าที่ของซอฟต์แวร์ระบบนะครับซึ่งซอฟต์แวร์ระบบในปัจจุบันที่มีความนิยมมากๆเลยก็คือระบบปฏิบัติการ Windows นะครับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ที่ครูใช้อยู่เนี่ยก็เป็นระบบปฏิบัติการ Windows เหมือนกันนะครับซึ่ง Windows นี้ก็มีมานานแล้วแหละนะ ถามว่าอย่างอื่นมีไหมระบบปฏิบัติการ มีพวก Android นะครับแล้วก็ iOS OS X อะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับมันเยอะนะครับทีนี้นะครับไอ้ตัวเนี้ยก็คือซอฟต์แวร์ระบบนั่นเองทีนี้อีกซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งก็คือซอฟต์แวร์ประยุกต์นั่นเอง พอเราพูดมาถึงเรื่องซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับหรือแอปพลิเคชันซอฟต์แวร์นะครับคือโปรแกรมที่สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานต่างๆตามที่เราต้องการ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับเราจะพูดถึงว่าความหมายของซอฟต์แวร์มันคืออะไรมันก็คือโปรแกรมที่สั่งให้คอมทำงานนั่นแหละครับแต่ว่าประเด็นคือทำอะไรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับไอ้โปรแกรมประยุกต์ที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นงานมันบางอย่างที่เราต้องการใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นการเขียน การสร้างหรือการเขียนซอฟต์แวร์ประยุกต์เนี่ยจะต้องตอบรับกับจุดประสงค์ของผู้ใช้งานด้วยยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราสังเกตดีๆเราจะเห็น ไอคอนไลน์อยู่ตรงนี้นะครับไลน์เนี่ยเป็นโปรแกรมอะไรครับเป็นสื่อสังคมมีเดียถูกต้องไหมครับเราสามารถ พิมพ์ข้อความหาซึ่งกันและกันได้นะครับจุดประสงค์การใช้งานของ LINE คืออะไร ก็คือการที่ LINE เนี่ยจะเป็นตัวกลางให้บุคคล2คน3คน4คน5คนอะไรก็ว่ากันไปให้เราสามารถพิมพ์ข้อความเพื่อพูดคุยกันได้โดยผ่านแอปพลิเคชัน LINE นี่คือจุดประสงค์การสร้าง LINE ขึ้นมาถูกต้องไหมล่ะครับ อันนี้คือครูพยายามจะชี้ให้เห็นว่า ตรงนี้นะครับก็คือการเขียนซอฟต์แวร์การสร้างไอ้ตัวซอฟต์แวร์ประยุกต์ขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องสอดรับกับความต้องการของผู้ใช้งานด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือไอคอนของโปรแกรม JOOX ใช่ไหมล่ะครับอันนี้โปรแกรม JOOX แอปพลิเคชัน JOOX เนี่ย เราใช้ทำอะไรครับบางคนอาจจะรู้จักแต่ว่าครูเชื่อว่าทุกคนส่วนใหญ่น่าจะรู้จักนะครับ JOOX เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมนั่นแหละครับโปรแกรมตัวหนึ่งที่ทำให้เราสามารถฟังเพลงผ่านระบบออนไลน์ได้ก็คืออาศัยการทำงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ตแล้วก็ทำให้เราสามารถฟังเพลงได้ที่มีอยู่อาจจะไม่เกือบทุกเพลงบนโลกใบนี้แต่ก็ถือว่าเยอะมากนะครับเกินกว่าคนคนหนึ่งที่จะสามารถฟังได้หมดนะครับ อันนี้ก็คือจุดประสงค์ที่สร้าง JOOX ขึ้นมาก็คือเขาจะเป็นตัวกลางระหว่างเรากับเสียงเพลงใช่ไหมล่ะครับก็คือจุดประสงค์ที่เขาสร้างขึ้นมาผู้พัฒนา JOOX เนี่ยเขาก็คงอยากให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงเพลงที่เราอยากฟังได้อย่างง่ายดายโดยเพียงแค่ใช้แอปพลิเคชันของเขานั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับไอคอนต่อมาก็คือไอคอน PS ตัวนี้ก็คือ Photoshop นะครับ Photoshop เนี่ยบางคนอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้นะครับแต่ถ้าเรียนมาแล้วในครับในวิดีโอที่แล้วน่าจะรู้จักนะครับ Photoshop ก็คือโปรแกรมที่ ใช้ในการแต่งภาพนะครับ ใช้พูดง่ายๆก็คือแต่งภาพเลยนะครับ เป็นงานเกี่ยวกับกราฟิกต่างๆนะครับ มีแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์ด้วย แล้วก็มีโปรแกรมหรือว่าซอฟต์แวร์บนคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับเขาเกิดมาเพื่องานเกี่ยวกับภาพโดยแท้นะครับ ก็คือเป็นการแม้กระทั่งการตัดต่อรูปภาพ การตกแต่งภาพ ปรับสี ปรับแสง ปรับนู่น ปรับนี่ ปรับนั่น ปรับทุกอย่างไม่ปรับแม้แค่เงินนะครับ ในกรณีที่เราซื้อเขาใช้นะเขาอาจจะไม่ปรับเงินนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้นะครับถ้าเถิบมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ Microsoft Office นะครับ ในตระกูลMicrosoft Office นะครับเขาจะแยกเป็นเล็กๆ ยิบๆ ย่อยๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะมี Microsoft Word Microsoft Excel Microsoft Outlook Microsoft PowerPoint นะครับ ตามที่ครูเรียงมาเนี่ย ครูยกตัวอย่างมาแค่ 4 อัน ก็คือเขาเป็นตระกูลเนี่ย Microsoft Office นะครับ ก็คือเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับหน่วยงานสำหรับงานในองค์กรนะครับ ใช้ทำเอกสารทำบัญชีทำงานนำเสนอโอเค เสร็จ Microsoft Office หมดเลยนะครับ ซึ่งตัวอย่างที่ครูยกมาเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ของซอฟต์แวร์ที่มีอยู่บนโลกใบนี้นะครับ มันยังมีอีกมากมาย ถ้ามีทั้งต้องเสียค่าบริการและมีทั้งต้องเป็น freeware ด้วยนะครับ ก็คือใช้ได้ฟรีนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับย้อนกลับมาซอฟต์แวร์ประยุกต์เนี่ยจะมีทั้งหมด 2 ประเภทนะครับ ก็คือซอฟต์แวร์สำหรับงานเฉพาะด้าน และก็ซอฟต์แวร์สำหรับงานทั่วไปนะครับที่เราพูดมาเนี่ยจะเป็นซอฟต์แวร์สำหรับงานทั่วไปซะมากกว่านะครับไองานเฉพาะด้านก็น่าจะเฉพาะเจาะจงไปอีกว่าโอเคโปรแกรมเฉพาะด้านทางการแพทย์ด้านวิศวกรรมอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับโอเค ต่อไปนะครับบุคลากรหรือ peopleware นะครับ people ก็คนนี่แหละครับ peopleware นะครับคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศ ซึ่งจะต้องมีความรู้ความสามารถในการใช้งานคอมพิวเตอร์ตามหน้าที่ของตัวเองที่ตัวเองรับผิดชอบด้วยนะครับ แล้วก็บุคลากรทางด้านคอมพิวเตอร์เนี่ยมีอยู่ 2 ระดับดังนี้นะครับ 1. ระดับผู้ใช้งาน 2. ระดับผู้พัฒนาระบบ โอเคนะครับ บุคลากรเนี่ยคืออะไรนะครับ อันนี้ขออนุญาตอธิบายเพิ่มนะครับก็คือคนนะครับที่ทำงานในระบบสารสนเทศระบบหนึ่งนะครับ ซึ่งระบบสารสนเทศมันมีเยอะ สมมุติว่าเรามีระบบสารสนเทศก็คือระบบสารสนเทศโรงเรียนกอไก่นะครับที่มีข้อมูลนักเรียน ข้อมูลครู ข้อมูลบุคลากรอื่นๆนะครับ ทุกอย่างข้อมูลผู้ปกครองนู่นนี่นั่นเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่อีเมลอะไรต่างๆนานาที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งควรจะมีเป็นฐานข้อมูลไว้นะครับ บุคคลหรือว่าบุคลากรนี่แหละครับไปช่วยในการจัดการให้ระบบสารสนเทศเนี่ยมันทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ ให้สารสนเทศที่ได้ออกมานั้นสามารถนำไปใช้งานได้ และก็มีความถูกต้องด้วยนะครับ ซึ่งเราก็จะมากล่าวในระดับที่1นะครับก็คือระดับผู้ใช้งานนะครับ ระดับผู้ใช้งานหรือ user นะครับ คือผู้ที่นำสารสนเทศที่ได้จากระบบสารสนเทศเนี่ยไปใช้งานจบเลยนะมีแค่นั้นนะครับ ก็คือเป็นระดับผู้ใช้งานไงไม่ได้เกี่ยวไงมีหน้าที่ใช้ก็ใช้อย่างเดียวนะครับ ก็คือนำสารสนเทศไป สมมุติว่าวันหนึ่งเนี่ยครูเนี่ยต้องการทราบข้อมูลเด็กชายกอไก่ แต่ครูไม่ทราบนามสกุลเขาแต่ครูรู้ว่า เลขนักเรียนเขาเนี่ยมีเลขอะไรบ้าง1 2 3 4ครูก็เลยไปใช้ระบบสารสนเทศเนี่ยของโรงเรียนกอไก่เนี่ยค้นหาว่าเด็กชายกอไก่เนี่ยที่มีเลขรหัสประจำตัว1 2 3 4เนี่ยเขานามสกุลอะไรเขาเรียนอยู่ปไหนเขาอยู่ชั้นอะไรครูก็เลยไปใช้ระบบสารสนเทศของโรงเรียนเนี่ยเพื่อค้นหาข้อมูลของเด็กชายกอไก่ที่ว่านี่ก็ว่ากันไปนะครับโอ้โรงเรียนกับกอไก่นักเรียนกับกอไก่ยกตัวอย่างเนี่ยคนดีๆระดับต่อไปนะครับก็คือระดับผู้พัฒนาระบบนะครับ System Analysis นะครับคือใครนะครับคือผู้พัฒนาระบบสารสนเทศนั่นเองนะครับซึ่งในการพัฒนาระบบสารสนเทศเนี่ยก็มีไปตั้งแต่นะครับการวิเคราะห์ระบบการทำหน้าที่วิเคราะห์และออกแบบระบบอีกทีนึงนะครับให้ระบบสารสนเทศเนี่ยมีความเหมาะสมกับหน่วยงานของตัวเองนะครับและนักเขียนโปรแกรมเนี่ยทำหน้าที่เขียนคำสั่งเพื่อให้ระบบทำงานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วมีการตั้งแต่มีการวิเคราะห์ระบบมีการทำหน้าที่ออกแบบระบบอีกนะครับแล้วก็ต้องมาเขียนระบบนะครับเขียนโปรแกรมนั่นแหละครับเขียนโปรแกรมสร้างระบบขึ้นมาให้มันทำงานได้อีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือระดับผู้พัฒนาระบบนั่นเองซึ่งต่างจากผู้ใช้งานผู้ใช้งานเนี่ยก็คือนำผลพลอยได้ที่ผู้พัฒนาเนี่ยเขาเขียนออกมาหมดแล้ว นำระบบเนี่ยไปใช้ในการทำงานแล้วก็ผู้ใช้งานเนี่ยก็มีหน้าที่เอาข้อมูลไปใช้แค่นั้นเองนะครับคนที่วุ่นวายนี่ก็จะมีแค่ผู้พัฒนาระบบนะครับต่อไปนะครับก็คือข้อที่4ก็คือข้อมูลหรือ Data นั่นเองครับ Data หรือข้อมูลคืออะไรนะครับก็คือข้อเท็จจริงที่อยู่ในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวหนังสือแสงสีเสียงสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ ภาพวัตถุ หรือหลายๆอย่างผสมกันก็ว่ากันไปนะครับณตรงนี้นะครับย้อนกลับมานิดนึงนะครับคำว่าสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณไฟฟ้าสัญญาณเสียงสัญญาณไฟก็ได้นะครับไฟฟ้านะสัญญาณไฟฟ้า0101อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็ข้อมูลที่ดีนะครับจะต้องตรงตามความต้องการของผู้ใช้นะครับไอ้ตรงตามความต้องการก็ใช่อยู่นะครับแต่ก็จะต้องมีความถูกต้องด้วยนะครับกล่าวมาถึงตรงนี้แล้วนะครับจะเห็นได้ว่าข้อมูลเนี่ยจะต้องเป็นองค์ประกอบหนึ่งในระบบสารสนเทศเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีข้อมูลจะทำระบบสารสนเทศไปทำไมถูกต้องไหมล่ะครับเพราะฉะนั้นแล้วมันจะต้องมีข้อมูลนะครับเพื่อที่จะมาเข้าสู่ระบบสารสนเทศเพื่อทำการประมวลผลและเราก็จะได้สารสนเทศไปใช้งานอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับ ในข้อที่5คือกระบวนการทำงานหรือ process นะครับคือขั้นตอนกระบวนการต่างๆในการปฏิบัติงานในระบบสารสนเทศเพื่อให้ได้มาซึ่งสารสนเทศที่เราต้องการ และระบบสารสนเทศจะต้องมีคู่มือใช้งานสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปด้วยนะครับ บางคนมาถึงตัวนี้อาจจะงงว่าเมื่อกี้ครูพูดว่าระบบสารสนเทศเพื่อให้ได้สารสนเทศที่ต้องการอะไรงง อะไรคืออะไรกันแน่นะครับ ระบบสารสนเทศนะครับก็คือระบบที่เรากล่าวมาในสไลด์ที่1นะครับก็คือสามารถรวบรวมข้อมูลได้ประมวลผลได้นะครับ แล้วก็สามารถเก็บรักษาข้อมูลได้นั่นคือระบบสารสนเทศนะครับ ซึ่งแล้วสารสนเทศที่ว่าเนี่ยก็คือข้อมูลนะครับ ข้อมูลตัวหนึ่งนะครับที่ผ่านการประมวลผลแล้วนะครับ เมื่อประมวลผลเสร็จแล้วสิ่งที่ได้ออกหลังจากประมวลเสร็จแล้วนั่นแหละครับเขาเรียกว่าสารสนเทศนะครับ ก็คือข้อมูลที่เราสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะครับ มาถึงตรงนี้ยังงงอยู่ไหม นะโอเค สไลด์ต่อไปนะครับ ก็คือเพิ่มเติมอีกสักนิดนะครับ การที่เราจะได้มาซึ่งสารสนเทศที่ดี หรือข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลที่ดีนั้นนะครับ จะต้องประกอบไปด้วยองค์ประกอบทั้ง 5 ของระบบสารสนเทศนะครับ จะต้องทำงานสัมพันธ์กันนะครับ ซึ่งจะขาดองค์ประกอบอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาจบกันเพียงเท่านี้อีกแล้วนะครับ แต่ยังไม่จบสิ้นนะครับ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะครับ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องระบบสารสนเทศมาแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่ที่แน่ๆก็คือว่าอยากให้จำไว้นะครับ การที่เราจะได้มาซึ่งสารสนเทศเราก็คือเรานำข้อมูลนั้นไปประมวลผล เราก็จะได้สารสนเทศนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้ตรงที่ว่าเราประมวลผลเนี่ย อาจจะประมวลผลในระบบสารสนเทศก็ได้ หรือจะประมวลผลด้วยตัวเราเองก็ได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งานนั่นเองนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้แล้วครับวัยรุ่น